สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเราไปดูกันเลยหลังแรกของใคร หนูชื่อรินค่ะ อายุ สิบสี่ ปี อ่ะ น้องรินนะคะ ไปดูซิว่าน้องเขาสร้างอะไรเอ่ย ก็จะเป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะทุกคน บ้านชั้นเดียวเน่ บ้านชั้นเดียว <laughs> บ้านชั้นเดียวน่ารักมากทุกคน คือมันแบบทำพื้นที่ได้ดีมากเลยอะน้องรินสร้างเองใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ น้องรินตบมือให้น้องหน่อย ดูดิ คือแบบ น่ารักไปหมดเลยอะทุกคน เห็นปะ น่ารักดูดีมากเลยนี่ นี่เห็นปะ เตียงนงเตียงนอนคือทุกอย่างมันดีมาก อะไรอะตรงเนี้ย คืออะไรอะคิดว่าทางไปห้องลับ ไม่ใช่จ้าทุกคน ตู้เสื้อผ้า โอ้โห เก่งมากๆเลยอะสวยมากเลยอะอันนี้ขอก๊อป พี่ปอก๊อปหลายอย่างจำอะไรได้มั้งไม่ได้อะแต่สวยมากเลยอะ เนี่ยที่พี่ปอเอาบ้านที่พี่ปอบอกก๊อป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 เอารวมกันนะคือรถอะดูดิที่แขวนถุงเท้า อันนี้ก็เป็นกระจก เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ โห มีโน้ตบุ๊กด้วยสีแดงทำไมต้องสีแดงอยากรู้จัง เพราะชอบสีแดงใช่ไหมเพราะทุกอย่างในบ้านไม่มีสีแดงไง มีโน้ตบุ๊กเลยอยากจะรู้ว่าทำไม น่ารักมากน่ารักมากทุกคนไม่ต้องสร้างใหญ่ เล็กๆก็สวยนะอืมต่อไปค่ะหนูชื่อกอแก้วค่ะอายุสิบสองปีขอครั้งแรกค่ะไปหน่อยนะคะโอเคค่ะขอครั้งแรกไปหน่อยนะคะ ไปเลยเป็นอะไรดีกว่านี่ ยินดีต้อนรับ ค่ะ รักพี่ปอนะ ขอบคุณค่ะ คือจะบอกว่าเฮ้ยมันน่ารักอะสำหรับคนที่มาขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ โอเค เฮ้ยมีความสุขมากเลยตอนนี้พี่ปอรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยทุกคนช่วยพี่ปอด้วยพี่ปอมีความสุขมากๆเลยบ้าอะไรพี่ปอจริงๆมาแล้วมีความสุขจริงๆคือแบบ เหมือนเป็นร้านอาหารที่แบบนั่งเล่นๆชิลๆเหมือน อะไรสักอย่างละชุดมันพอดีเลยทุกคนดูดิดูชุดสิเข้ากันมาก เออเข้ามารู้สึกบรรยากาศเหมือนแบบความฝันอยู่ในห้วงภวังค์ เออสวยดีนะ คือดีอะชอบชอบอันนี้น้องอะไรนะกอแก้วโอเคน่ารักมากเลยค่ะกอแก้วใครแม่แม่อะไรมา <laughs> น่ารักจริงๆนะดูดิเออคือมันไม่ต้องเป็นบ้านมันเป็นอะไรก็ได้นี่ก็แบบคล้ายๆสวนสาธารณะ คล้ายๆสวนสาธารณะปะแบบนั้นปะโอเคหลังต่อไปกันดีกว่า พี่ปอคะไปบ้านไอดีหนูหน่อยค่ะหนูชื่อคำแพงอายุแปดปีนะคะ ไปบ้านไอดีนะคะ ไปบ้านหนูหน่อยนะคะ <laughs> พี่ปอคนสวย โอเคมาแล้ว น้องคำแพงอันนี้บ้านเหรอ อันนี้ใช่ของน้องไหมอะคืออยากให้แบบว่าบอกด้วยนะว่ามันเป็นอะไรทุกคน เป็นร้านหมูกระทะ ร้านกระเป๋าอะไรเงี้ยเผื่อมาผิดเงี้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช่ของน้องตอนน่าจะใช่แหละ คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ น่ารักนะเนี่ย เป็นร้านขายกระเป๋าทุกคน มีกระเป๋าหลายแบบหลายลายให้เลือกเลย เออ ใครที่ชอบสร้างร้านกระเป๋าก็ลองสร้างดูนะจ๊ะนี่เห็นว่า มีแบบว่าโหเส้นหมากอันนี้เส้นหมาก <laughs> รู้จักป่ะรู้จักป่ะ เออลักษณะมันคล้าย เฮ้ยกระเป๋าเดินทางเก๋อะ ใช่ไหมอันนี้เหมือนจริง อันนี้เหมือนจริง น่ารักต้องมีอีกสักยี่สิบใบนะโอ้โหเลิศเลย อ่า น่ารักมากเลยจ้า คำแพงชื่อน่ารักเนาะ ไปหลังต่อไปดีกว่า พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวสีน้ำตาล อาจจะไม่สวยนะคะ สร้างเล่นเล่นหนูชื่อนัทอายุสิบเอ็ดปีค่ะ โอเค น้องนัทนะจ๊ะนี่ สร้างเล่นๆทุกคนสร้างเล่นๆโอ้โห ถ้าสร้างจริงจังจะขนาดไหนเนี่ยคะ คือแบบว่าดีมากอะทุกคน พี่ปอทำเสียง นี้ทำไม เพราะว่าเจ็บคอทุกคนแหกปากไม่ได้แล้ว <laughs> เราต้องใช้เสียงนี้นะจ๊ะ เสียงสองจ้ะ เสียงหนึ่งเจ็บคอจ้ะ โอเค จะบอกว่าน่ารักมากอะทุกคน เป็นบ้านสีน้ำตาลขาว คือดูดีมากเลยอะบ้านสีนี้นะ ใครทำก็สวยใช่ไหม จริง confirm เลยว่าบ้านสีเนี้ย รอดทุกคน โหยดูดิ ดูดีมากเลย สวยงาม อะไรแบบนี้ โอ้โห บิวตู้เสื้อผ้าขึ้นมาอีก น่ารักมากเลยอะ บิวตู้เสื้อผ้าสวยมากๆเลย จริงๆนะ ไม่โกหก น่ารักจริงๆ อ่ะ ขนาดบ้านเล็กยังยังเดินงง <laughs> ขออภัยในความเดินงง แต่คือน่ารักอยากจะอยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บนึงให้น้องๆได้ดูว่า เฮ้ยมันน่ารักนะ สร้างยังไงทำยังไงนะ บ้านชั้นเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> อ่าทุกคน บ้านชั้นเดียวก็เฟี้ยวได้ สวยจริงๆ เออ น่ารักอะ่ะ ไป หลังต่อไปดีกว่า พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะ บ้านให้ต่อเติมค่ะ ต่อเติมอะไรก็ได้นะคะ อายุ สิบสอง ปีชื่อน้องไม้ขอร้องนะคะนะคะอันนี้พูดเอง อ่ะ ไปดูซิว่าน้องเขาสร้างอะไร เฮ้ย ดูตรงนี้ก็สวยแล้วอะทุกคน แล้วถ้าดูข้างในล่ะ มันจะขนาดไหน เออ ใครยังสร้างบ้านไม่เป็นมาเอาโครงสร้างตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน หนูสร้างบ้านให้ตกแต่งต่อเติมได้ค่ะ อยากมาอะไรวะ <laughs> อยากมาต่อเติมก็มาใช่ไหม อ่านไม่ทันขอโทษ เธอจะรีบเดินไปไหนเนี่ย ฉันยังอ่านอยู่เลยเข้าใจไหม เออ นี่ก็จะเป็นบ้านแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเร็วๆคิด แบบที่เราไปซื้อบ้านหลังใหม่ๆ มันจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยทุกคน แล้วเราก็มาแบบบิวเอง built-in เอง มาตกแต่งเพิ่มเติมเองอะไรแบบเนี้ย อ่า เอ้ย น้องก็ก็ทำดีนะทุกคน ดีมาก ดีมากๆ ปกติพี่ปอสร้างบ้านก็จะประมาณนี้แหละ สร้างเป็นห้องๆไปก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยลงเฟอร์นิเจอร์ อืม สวยมากค่ะ ตบมือนะคะ นี่เห็นป่ะ ไป เราไปหลังต่อไปกันดีกว่า สระว่ายน้ำครับพี่ปอไปเยี่ยมชมได้เลยฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ที่โปรไฟล์ผมเลยอนุญาตให้เอาไปทำละครสั้นได้ครับ อ่ะ น้องเขาบอกว่าฝากติดตามช่องเขาด้วยเขาเข้าไปติดตามหน่อยนะ อ่า เห็นไหม นี่จะเป็นแบบว่าสวนน้ำแบบสาธารณะ เอ้ยไม่ใช่ดิ แบบที่ให้คนเข้าไปจ่ายตังค์แล้วไปว่ายน้ำเขาเรียกว่าสวนเขาเรียกว่าสระว่ายน้ำแหละ สระว่าย <laughs> ไม่ใช่สาธารณะสระว่ายน้ำแบบ ตามหมู่บ้านน่ะนึกไม่ออกสระเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สาธารณะไม่ใช่อะสระว่ายน้ำเอกชน ไม่ใช่ เออผ่านผ่านผ่านสระว่ายน้ำแบบนี้เนี่ยเห็นปะเฮ้ย เอ้า ฉันนั่งตรงนี้ น่ารักดีนะ เออ แถวบ้านพี่ปอน่าจะมี ไม่มีจ้ะ ดีอ่ะอะ ไปเยี่ยมชมน้องเขาด้วยนะ เขาสาสร้างมาส่งเข้าใจปะหลังต่อไปพี่ปอไปบ้านหนูหน่อยนะคะ พี่ปอคนสวยไอดีบ้าน วันคริสต์มาสอยู่ตรงหน้าบ้านผู้ชายค่ะ หนูน้ำขิง โอ้ยน้องบอกดีมาก ดีมากๆ เอาใช่อันนี้เหรอ ใช่อันนี้ไหมอะทุกคน ดูเหมือนจะไม่ใช่เลยอะหรือยังไง อธิบายที เออ น้องบรรยายมาเหมือนแบบไม่ใช่ตรงนี้อะและนี่มันตัวการ์ตูนอะไรอะทุกคน ใครรู้บอกด้วย นี่มันตัวการ์ตูนอะไรอะฮะ ใครรู้บอกด้วย เออ ไม่รู้จักเลยอะเออ เป็นบ้านสีแดงกับสีเหลืองมันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เขาฮิตฮิตกันหรือเปล่า ฮะ หรือเปล่า ชื่อน้องอะไรตะกี้ น้องขิงหรือน้ำขิง เอามาให้พี่ปอกินหน่อยตอนนี้เจ็บคอมากเลยอะ <laughs> เออ อันนี้คือบ้านอะไรอะทุกคน ไอตัวการ์ตูนเนี้ยทำไมอะมันคืออะไรงงมากเลยนะเนี่ย น้องส่งผิดใช่ปะหรือไงหรือนี้หนูสร้างเองหรือว่าของใคร ฮะ ดูดูโปรไฟล์แล้วดูไอ้นี่แล้วอะเหมือนกับไม่ใช่เลยอะงง โอเค ไม่รู้เหมือนกันแล้วอะสวยน่ารักเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบสองจ้า น่ารักเนาะ